สวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนไปดูการลงทุนตัวใหม่ของ Bitkub นั่นก็คือ Bitkub Next นั่นเอง ซึ่งหลายๆคนอาจจะยังสงสัยถูกไหมว่า Bitkub Next เนี่ยคืออะไรมีวิธีการลงทุนแบบไหน เดี๋ยววันนี้ผมจะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจกันง่ายๆในคลิปวิดีโอคลิปนี้ครับผม แต่ก่อนอื่นเลยผมก็ต้องอธิบายก่อนว่า Bitkub Next คืออะไรถูกไหม Bitkub Next ให้เราลองคิดว่า Bitkub Next เนี่ยก็คือธนาคาร และเราจะเอาเงินไปฝากธนาคารแล้วได้ดอกเบี้ยออกมานั่นเอง ซึ่งดอกเบี้ย เขาจะเรียกว่าโบนัส และการฝากเงินเขาจะเรียกว่าการล็อกนั่นเองครับผม และข้อสำคัญก็คือ และ Bitkub Next มันต่างจากธนาคารยังไง และอะไรที่ทำให้เรารู้สึกสนใจที่จะลงทุนกับ Bitkub Next นั่นก็คือในเรื่องของโบนัสนั่นเองหรือว่าดอกเบี้ย ซึ่งมันยังไงนะครับ มันได้เท่าไหร่ การฝากเงินกับธนาคารเราจะได้ดอกเบี้ยไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์ครับ 2-3% ถูกไหม และแต่ถ้าเราฝากไว้กับ Bitkub Next หรือว่าการล็อกไว้กับ Bitkub Next เนี่ย เราจะได้ขั้นต่ำเท่าไหร่ นั่นก็คือ 12% จนถึงสูงสุด 23% นั่นเอง ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับผม และต่อไปเนี่ยผมก็จะอธิบายว่าการลงทุนของ Bitkub Next คืออะไรตั้งแต่ต้นนะตั้งแต่การฝากเหรียญจนถึงการล็อกเหรียญนั่นเอง มาเรามาเริ่มกันเลยครับผม ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เราสมัคร Bitkub Next เสร็จแล้วเนี่ย ซึ่งถือว่าง่ายมากๆนะการสมัคร เราก็จะทำการฝากเหรียญถูกไหมทำยังไง ก่อนอื่นเลยให้เราเลือกเหรียญที่เราจะทำการฝากเหรียญ กดที่เหรียญตอนนั้น อย่างเช่นผมจะฝาก Fan Token หรือว่า Bitkub เนี่ย ผมจะเข้าไปที่ Bitkub Coin นะปุ๊บ ยังไงต่อ กดที่รับครับผม เพื่อจะทำการเอา address ของ Bitkub Next เนี่ย โอนไปที่ตลาดคริปโตที่เรากำลังเทรดอยู่ อย่างเช่นอะไรครับ Bitkub นั่นเอง หรือว่า Binance เอา address ตัวเนี้ยใน Bitkub Next เนี่ยเอาไปใส่แล้วก็โอนเหรียญนั้นนะมาที่ Bitkub Next โอเคไหมครับ ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆนะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะเข้าใจดีอยู่แล้ว ขอไปเลยในเรื่องของการลงทุนว่าการล็อกเหรียญเอง ทำยังไง การล็อกเหรียญคือการฝากเหรียญนะครับผม นี่ก็อันนี้หน้านี้ก็คือจะโชว์เรื่องของข้อมูลต่างๆนะผมรวมถึงการล็อกเหรียญด้วย เปิดมาปุ๊บเราจะเจอ2แพ็กเกจใหญ่ๆก็คือ แพ็กเกจ ของเหรียญ non stable กับเหรียญ stable นั่นเอง คืออะไร non stable ก็คือเหรียญที่ไม่คงที่นั่นเอง ราคาไม่คงที่ เหรียญ stable คือเหรียญที่ราคาคงที่นั่นเอง ซึ่งมีอะไรครับผม ก็คือเหรียญ Bitcoin นั่นเองกับเหรียญUSDT แล้วก็จะมี K เติมหน้านะ ก่อนที่เราจะลงทุนมันจะมีอยู่ 2 ข้อที่เราต้องคิดก่อนการทำการล็อกเหรียญ นั่นคือเรื่องของ ระยะเวลา โดยระยะเวลาเนี่ยในการล็อกเหรียญจะมีอยู่ 4 ช่วงที่เราจะกำหนดอยู่ 4 ช่วงนะ ช่วงแรกก็คือ 30 วันหรือว่า 1 เดือน 2 90 วัน 120 วัน และ 1 ปีนั่นเอง แล้วมันจะเหมือนกัน 2 อย่างนะ ทั้ง non stable กับ stable ซึ่งเมื่อเราคิดแล้วว่าเราจะลงทุนระยะเวลาเท่าไหร่ ข้อที่ 2 ต้องคิดก็คือเราจะทำการฝากเหรียญหรือว่าทำการล็อกเหรียญในราคาที่เท่าไหร่เอง จำนวนเหรียญที่เราจะทำการล็อกนะ ต้องคิดไว้ 2 ข้อนี้ เมื่อเราคิดเสร็จปุ๊บทำไงต่อ ก็คือกดที่เลือกนั่นเองครับผม แล้วเราจะมาโผล่หน้านี้ หน้านี้คืออะไร หน้านี้คือเราจะทำการใส่เหรียญหรือระบุจำนวนเหรียญที่เราจะทำการล็อกนั่นเอง และกดฉันให้อ่านและยอมรับนะผมข้อตกลงการใช้บริการ เสร็จปุ๊บกดยืนยันการล็อก และ เราก็จะเข้าอีกหน้าหนึ่งเพื่อทำการยืนยันการล็อกครับผม นั่นก็คือการใส่PIN หรือว่ารหัสผ่านของ BITKUB NEXT นั่นเอง ใส่เสร็จปุ๊บ จะมาเข้าหน้านี้ครับผม การล็อกของฉัน และเราจะต้องรอ 1 ชั่วโมง เพื่อทำการล็อกเหรียญนะครับผม หลังจาก 1 ชั่วโมง เหรียญก็จะล็อกให้เราอัตโนมัติ แล้วไงต่อผมจะขึ้นหน้านี้ครับผม เหรียญที่ทำการล็อกแล้วนะ นี่ก็จะขึ้นโชว์ระยะเวลากำไรเท่าไหร่นะ ซึ่งจะมีอยู่ 2 ข้อหลักๆที่เราต้องรู้ก็คือ 1. โบนัสสามารถถอนได้ทุกวันวันละ 1 ครั้งนะสำหรับโบนัส แต่ว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าเหรียญที่เราทำการล็อกหรือทำการฝากเนี่ย เราจะได้คืนเมื่อไหร่และสามารถถอนได้เลยไหม ก่อนระยะเวลากำหนด สมมติผมกำหนดระยะเวลาของผมนะ 90 วัน ผมสามารถถอนก่อน 90 วันได้ไหม ซึ่ง คือคำตอบก็คือไม่ได้ครับผม เราต้องรอถึง 90 วัน ถึงเราจะทำการเอาเหรียญหรือว่าเอาเงินต้นเนี่ยของเราออกมา แต่ที่เราสามารถถอนได้ก็คือโบนัสในทุกๆวันวันละ 1 ครั้งนั่นเอง เข้าใจตรงกันนะ ต่อไปเมื่อเราทำการล็อกรอเสร็จปุ๊บ และจนครบ 90 วัน 30 วัน 120 วันวัน 1 ปีเนี่ย มันจะขึ้นประวัติการรับครับผมว่าเราทำรายการอะไรไปบ้าง นี่ก็คือทั้งหมดนี้ก็คือฟังก์ชันการลงทุนของ BITKUB NEXT ครับผม ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็พอเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าการลงทุนกับ BITKUB NEXT เป็นยังไง ลงทุนยังไง ตั้งแต่ต้นจนจบนะ ซึ่งวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของผมนะ ซึ่งผมก็เป็นช่องใหม่นะ ซึ่งคนไหนที่สนใจและคิดว่าคลิปนี้ให้ความรู้และความเข้าใจในการลงทุนมากขึ้นนะสำหรับการลงทุนคริปโตเคอเรนซี ให้ทุกคนนะฝากกดไลค์และกด Subscribe ผมหน่อยนะ และเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ